กัดเจ็บนะ ดู ทุกคนคนตกใจเอง คนหาตกใจอ่ะ โอ
โอ้โห
้
สดสดชื่นเลย สุดยอด สุดยอด
แต่แน่ๆสวัสดีค่ะ พบกับช่องไทบ้านเฮาส์ SamBye ใจพอเพียง วันนี้มาแบบมืดๆเลยทุกคนมืดๆมากเลย จะมาอยู่ใครอยู่ด้านหลัง เรามีไฟฉายด้วย เราจะมาขุดจิโป่มค่ะ จิโป่ม จิโป่มไป
จิโป่มจิโป
กินกันนะคะ ไปทอดกินกันนะ
ม
เดี๋ยวไปดูกันเลย ว่าจะได้เยอะได้น้อยไปเฮ้า
สวัสดีจ้า วันนี้เราก็มาเก็บ จี้โป่มกันเด้อจ้า
ไปดู
นี่
ดูปลา
มาเบิ่งเด้อจ้า
ดูตะเท่ากันเลยนะคะ ตะเท่าของเราได้ขุดจิโป่มแล้วนะทุกคน
จี้โป่มนะคะ
เราจะไปล่าจิโป่มกันวันนี้
น้ำพร้อม ตอนนี้
ไปล่า
ลูกๆมาด้วยนะคะ
<laughs> ลูกโรคปิดเทอมนะทุกคน
เดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วจ้า
เฮ้ยปวดคอมึง
เออ ดูดูดู ดูตะเท่าด่าหมานะทุกคน มาเดินมาก่อน เราเดินไปเงียบๆ
เดี๋ยว ที่โป่มหายนะคะ โป่มจะได้เยอะไหม มาลองดูกัน
เฮ้ย อะไรอะไรอะไร เดี๋ยวที่นอก
ดูสับ ท่านสั่นลงหูก่อน
ลงดูก่อนแล้วทุกคน ขาหลังเราต้องย่องย่องเอานะทุกคนนะ เบาๆนะมิกกี้นะ
เบาๆ
รู้จักไหม
เราจะเบาๆกันนะคะ อาจจะเงียบนิดนึง
ไม่ได้นะทุกคน ไม่ได้
ป๊าป๊าเจอแล้วนะคะ แต่เราต้องเงียบๆ
ได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ผลเลย
ตอนนี้มันมุดลงรูนะทุกคน เราก็ทำการกลนแล้วอ่ะ กลนกลนกลน กลนแล้วก็กลน
กนแล้วกลอีกนะคะ
กลนเลยเฮ้า
อุ๊ยอุ๊ยเจอแล้ว เจอรู้มาแล้ว อ้าว จะได้หรือเปล่า
ขอชู
ได้หรือเปล่า
ได้ไป
ได้
ได้ได้ได้ ได้แล้วค่ะจิโป่มนะทุกคนใส่ขวดเลยเฮา
นี่ได้เยอะแล้ว
อันนี้เราก็พากันหาก่อนนะทุกคน ไหนล่ะ
อืม นี่ค่ะ
<laughs> ดูขวดของเราสุดยอดมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เราก็ไปเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ
ไปเปลี่ยนจากขวด
จากขวดน้ำนะคะ กลัวทุกคนไม่เห็นนะคะ
เออ
นี่นะคะ ได้เยอะอยู่นะคะ
เนี่ยชูก่อนจับซิมิกกี้
นี่นะคะ กลัวมากเลย ลูกไม่เคยเห็นนะคะ
นี่
อ้ากลัวกลัวกลัว
นี่ ดูดิ นี่
แล้วก็เอาดินออก
อืม เราไปเปลี่ยนมาแล้วนะทุกคนเราจะเดินไปไหนต่อ
ใช่จาก นู่นนะคะป๊าป๊าเดินไปนู่นเราก็จะเดินตามป๊าป๊าไปนะคะ แต่เราต้องเงียบนิดนึงนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว จิโป่ม
จิโป่ม
จะได้ยิน
มันจะได้ยินแล้วมันมุดเข้าล่องนะคะ
ค่ะ ไปกันเลยเฮ้า
อ้าย มีหมากวนด้วย
แก๊งตัวป่วนกวนทุกที่ก็มากวนนะคะ
ใช่ เนี่ยค่ะเป๋าตัง อยากบิดหน้ามันแรง
ตอนนี้ ปลาก็กำลัง
ว้าย
ขุดนะ นะ
ทุกคน ทุกคนเจอแล้ว
โอ้ ได้แล้วโอ
ได้สอง้ตัวเลยค่ะทุกคน เอาเป๋าลงลงดีๆหนูไม่กล้าจับมัน
ใส่เอาใส่ดิ
ได้สามตัวนะคะ
สามตัวเลยเฮ้า
ได้สามตัวเลยห้าว
ใจดี
ปิดปิดปิด
ปิดปิด
นะคะ ป๊าป๊าถุงคืนนะคะป๊าป๊าพูด
ซับบ่ได้ก็คนเอา
อ่าฮะ เราต้องค่อยๆค่อยๆเดินรอบ
คนเอา
กดเอานะคะเราสังเกตรูมันได้ใช่ไหม
ก็ขวยญี่ปุ่นมันเป็นขวยอยู่ไหม
เนี่ย
ขวยอยู่อยู่เนี่ย
เนี่ยไข
เราก็ขุดขุดขุดเลยนะคะ
ขุดขุดขุด
ป๊าป๊าจะได้มาป่ามาดูกันนะคะ
เออ
สู้สู้ป๊าป๊าสู้สู้
ปลาสู้สู้
รู้แล้ว
ขุดละ
จะรู้แล้วนะคะ
สู้สู้ ปลาสู้สู้ปลาสู้สู้
ป๊าสู้สู้ว้าย
ปลาสู้สู้ได้ไหม
เจอแล้ว
ปลาสู้สู้
ทุกคน
นี่นะรูมันรูมันนะทุกคน
ไอ้อยากมากวนหมาน้อยเนี่ย
โอ้ยมาไกลขักเลย
ปลาได้ยัง
ได้ยัง
ยัง
ได้ยัง
ยัง
ยังยังเลย
ยัง ขุดอีก ขุดอีกขุดอีก
คุณอีก จิ้งหรีดเหรอ
ตอนนี้ก็ขุดมานานแล้วนะทุกคนยังไม่ได้เลยนะทุกคน
เขาจะซ่อนตัวเก่งนิดนึงนะคะ รูลึกมาก
อืม เราขุดจิโป่มลึกมากเลยนะทุกคน อืม
ได้ไหมเนาะ เป็นกำลังใจให้ป๊าป๊า แต่ป๊าป๊าคุณลึกมาก
อืม
พี่ปอมจะรูลึกนะคะ
มันหนีเรา
ใช่มันหนีเรา
<laughs>
ป๊าป๊าขุด ลึกมากเลยแม่ค่ะ
ดู เราเราขุด
ป๊าป๊านะ
ขุดไปครึ่งแขน ไม่ได้เลยค่ะทุกคน เหนื่อยแล้วนะทุกคน
ขุดลึกมากเลย เจอรูใหม่แล้วนะคะ
ปากก็จะขุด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 
เบาๆนะคะ
เจอรูใหม่แล้ว
อาจจะเงียบนิดนึง
ดูมันทุกคน ขุดขุด ขุดแล้วก็ขุด
ขุดแล้วขุดอีกนะคะ ลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นนะคะเจอแล้วเจอแล้ว
ลุ้น ได้แล้วนะทุกคน
โอ้ถือได้ดีได้มันนะ
นี่
ที่แม่ว่า
นี่ นี่นี่ นี่ นี่นะทุกคน นี่
นี่หนูขอจับหน่อยค่ะ
เหลือขาเดียว ทุกคน เหลือขาเดียว นี่
กลัวน้องมาก
เออ
จะจับ
จับตรงขามันเอาใส่เลยห้อง
นะ เขาก็จะเอาใส่เลยนะคะ
ช่องเนี่ย ใส่ใส่ใส่แล้วนะทุกคน โอ้ใส่ลงไปลึกๆนะ
ขา
โอ้ขามัน
ขาขาดข้างหนึ่ง
อืม
เราก็ต้องเอาใส่นะ ขาก็เอาใส่
อ่ะ ถือถือถือ
เฮ้ยป๊าป๊าไปไหนแล้ว
ถือสิ ถือก่อน นี่นะเราก็ได้ประมาณนี้แล้วนะทุกคน
แล้วก็เขย่าเขย่าให้เขาเอ๋ไม่ออกนะคะ
ใส่ไปโอ้
นะตามไปกัน
ป้าไปทางนู้นแล้วนะคะ ป่านู้นแล้วนะทุกคนนะ
แต่เราจะไม่มุดนะคะ เราจะออกไปทางกว้างๆนะคะ
เดี๋ยวจะไป
เรากลัว
ได้แล้ว ได้อีกรูหนึ่งแล้วทุกคน โอ้
ป๊าป๊าสู้สู้ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นนะคะ
สู้เฮียเฮีย เฮีย
อย่ากวนซ้ำสู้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 
เฮียสู้สู้เฮีย ได้แล้วเนี่ยรูมันทุกคน
เฮ้ย
เราขยายให้ดูนะเนี่ย
รูมันนะ
แต่ว่าไฟฉายมันบางนิดนึงนั่นๆเห็นไหมรูอ่ะทุกคนโอ้โห โอ้รูแบบไอ้นี่เลยแต่เท่าก็ขุดลัดนะคะ ทุกคน ตอนนี้ ขุดรัดมันขุดรัดมันเฮ้า
ไม่ให้มันออกไปไหนนะคะ
ไม่ขุดละสิใช่
จ้ะจ้ะ
ขุดตามนี้ไป
ก็รู้ เหรอ
ขุดตามนะ
ขุดอะไรนะขุดตามเหรอขุดตามไปเรื่อยๆใช่ไหมตาเท่า ใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่ไหม
โอ้
โอ้
ขุดตามรูนไอ้ตัวเนาะ ขุดรัดได้ไงว่าเห็นหูมัน
<laughs> มันไม่รู้นะคะนึกว่าขุดรัดมันนะคะ เห็นเป็นรูๆปรงๆ
หลีกนะคะหลีกหลีก
ได้ไหม ยัง
โอ้ยได้สิบอกหรอไหมถามดูได้เถอะ
ยังไม่ได้
แต่เราสู้ๆให้ป๊าป๊านะสู้สู้
ได้แล้วทุกคนได้แล้วได้แล้ว ดูนะ ดูนะ แล้วว่ามันจะกระโดดเดี๋ยวมันกระโดด
เอามาเอามาให้เราจับ
นี่นะ ตัวนี้ขาไม่หักนะทุกคนอุ้ยน่ะน่ะ เอาใส่เลย เอาที่ที่ใหม่แล้วนะทุกคน เราถ่ายที่ใหม่ ตรงนี้ขุดอีกแล้ว บริเวณหลังบ้านเฮาเด้อจ้า ขุดขุดขุด ได้แล้วได้แล้วทุกคน โอ้ โห
เราจับขาดิ จะจับขา
นี่นี่ ตัวใหญ่มากเลย
เราจะเราจะจับขาท่านนะคะ
โอ้ยอันนี้อันนี้มันใช่แตกด้วยอ่ะ เมื่อกี้จับผิด มันหกเลย ขามันไอ้นี่เลยอ่ะ น่ะ เอาใส่รูเลย ใส่รูอืม
เราได้เยอะมากเลย
ไปดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่เฮ้าดูไหมดูไหม
รู้ไหม
เพีย
ถ้าต้องได้หลายๆด้วยจ้ะ
บาสู้สู้
ป๊าสู้สู้ป๊าสู้สู้ป๊าสู้สู้
ตาเฒ่าสู้สู้นะคะสู้
ต้องเชียร์กำลังใจให้ป๊าป๊านะคะ
ขุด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 แล้วก็ขุดขุดขุด
ขุดแล้วขุดอีกขุดแล้วขุดอีก
ขุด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 
ขุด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 
ขุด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 
ไหนแล้ว
ไอ้ยะไอ้ยะเฮียได้แล้ว ว้าวไหนแสนแดงมิกกี้จับสิ
เอา
ไหน จับเร็วๆสิมันโดดนะเนี่ยเดี๋ยวมันโดดออกนะ นั่น เกือบออกแล้วอยู่ที่เสื้อเรานะทุกคน นั่น มันจะกระโดดเด้งๆ
มันกระโดดไอ้จุกจ๋อ
เราต้องรีบดิ้งเด้งเด้ง
ตุ๋ยตุ๋ย ป๊าป๊าไปรูใหม่แล้วไปเข้า ทุกคนคนตามมานะ
ตามมาตามมา
มานะคะ ถ้าอยากกินมาที่บ้านเราได้เลยนะจ๊ะ
<laughs>
บ้านเฮาสบาย
สมัยใจพอเพียง
พ่อเพียง
มา ขุดจิโป่มต่อเฮา
ทีแรกก็จะหยุดแล้วนะคะแต่พอดีมันเจอรูนะคะ
ได้เลยทุกคน
ได้เลยแล้วก็จะหาต่อ
อืม
ได้ไหม
เนี่ยเป็นรู
ลุ้น ป๊าป๊าสู้สู้
ใช่ เป็นรูทุกคน เนี่ยจะเป็นรูตรงที่ อ่าจะเท่าแย่ๆรูดู แล้วเราก็ขุดไล่ไล่มันเข้าไปด้วยจ้า
แล้วเวลารูมันตันแล้วเราค่อยหยิบมันออกมา
ใช่ หมาน้อยด้วย หมาน้อยก็มากวนนะคะ แก๊งตัวป่วนกวนทุกที่มาทุกตัวค่ะ ทุกคน
ดังๆนะคะดังๆดังๆงัดดังงัดดังงัด
งัดทางงัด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 อุ้ยตายแล้ว
จะไปเขย่าอันนี้
เฮ้ย นายโตดออกเลย <coughs> นั่น
งอน
นี่ได้แล้ว ตัวที่ต้นออกเมื่อกี้ ไหนล่ะ เนี่ย ทุกคน
ใหญ่มาก
ดูมันอ้าปากนะมันกัดเจ็บนะเนี่ย ดูสิ เดี๋ยว อย่าเพิ่งจับ เอ๊ะ ว้าว โอ้ยเสียว กัดเจ็บนะ ดู ทุกคนคนตกใจเอง คนหาตกใจอ่ะ
อ่ะเอาใส่เร็วๆ
นี่จี้โปม จี้โปม สวัสดีหน่อย
พี่บอม
จี้โปมสวัสดีจ้า จี้โปม จี้โปม
โปมพี่โปมนะคะพี่โปม
ใส่เลยเฮ้า
กัดใส่ใส่ห้อง
อืม ไปต่อแล้วครับดุมรัน
เอาแม่ขวัญใส่ดีๆ
ไหน ไหน เออ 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 เออ
ได้อีกแล้ว
เอามา
ได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้ว นะ อืม อืม
ได้สองตัวแล้วนะคะขุดรูเดียว
สองรู เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย นี่อันนี้ในนี้นะ
มันกัดเจ็บมาก
นี่ สองตัวเลยทุกคน น่ารักมาก
งัดงัดงัด นะ
นี่ แดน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  จีโปมบานเฮา
มันกัดยังไงนะคะ
นั่นน่ะ เวลามันก็จะเอาปากกัดใบไม้ ลองเอาปากกัดดิมันร้อง จี๊ดจี๊ดจี๊ดนั่นแหละ
นี่นะ
<laughs>
เขากัดเรามากเจ็บมากเลย เดี๋ยวนะคะแม่
โอ้ย มันจะ เอาไม่อยู่ เออ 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 โอ้ย
มันกัดเจ็บ มันกัดเจ็บเอาเจ็บมือเลยนะคะ
เจ็บ ใช่
กัดเจ็บมาก ปลาดุกกัดเจ็บกว่านี้
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขย่าเขย่ามันลงไปนะ
แล้วก็ปิดไว้ดีๆป้าไปหลุมอื่นแล้วนะทุกคนเราตามไม่ทันแล้วนะทุกคนลูกน้อง
แล้วก็ปิดปากนะคะ ป้าไปลุมอื่น อันนี้คือมาขุยดินเอานะ
ลูกน้องตามไม่ทันแล้วนะทุกคน หลุมใหม่บ้านเฮานะ หลังบ้านเฮาสบายใจพอเพียง
ใช่
ขุดขุด
บ้าสู้สู้
งัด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 
งัดงัดงัด
อย่าไปใกล้ไม้เห็นไหมน่ะ ไม้ปลานะคะเด็กน้อยไปใกล้ไม้
อย่าไปอีกค่ะ อย่าไปอย่าไป อย่าไปค่ะ
เฮียเฮีย
งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดงัดทั้งงัดขุดขุดขุดงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดงัด
เฮีย เฮีย ได้ยัง
พ่อกับลูกกับแม่นะคะ
ได้ยัง ได้ยัง
เฮ้ยเฮ้ย
ปลาได้ยัง
ฮะสู้สู้
เออ ยังไม่ได้เลยกับท่าน รอก่อนรอก่อน
เราต้อง กำลังใจนะ โอ้โหอยากกินเห็ดจังเลย เฮ้เฮ้อยากกินอีโป
ระหว่างรอเราเราก็รอรุ้นด้วยนะคะ
แก้เบื่อนะคะเราจะพามาดู อันนี้ก่อนนะคะ
ได้แล้วได้หลายตัวแล้วเขาขายกัน
นี่ได้เยอะนะคะ กลัวเพื่อนๆเหงาเหงานะคะเราก็เลยพาดูกันนะคะ โอ้
เขาขายสองตัวห้าบาทนะคะค่าขุดก็ห้าบาทแล้วนะคะทุกคน
อืม ค่าขุดเหนื่อยยี่สิบบาทค่ะ
<laughs>
เอาไปซื้อน้ำกิน <laughs> ได้หรือเปล่า จะได้ไหมทุกคนมาลุ้นกัน ได้แล้วนะคะทุกคน ตักเอามาใส่ลูก
มีเซลล์หมดเลย
นั่น ทำไมไม่ถือดีๆมิกกี้ ถือดีๆสิดูด้วยขยำ อ่า ได้แล้ว
ได้แล้วนะสองตัว
ไปต่อนะคะทุกคนไปต่อ เราจะไปล่าดูตามต้นไม้นะคะทุกคน
มาดูกันนะคะ มามามา
ดึกแล้วนะทุกคน มัน
จิ้งหรีดเขาก็จะออก
มันจะออกเฉพาะหัวค่ำนะ
แล้วแล้วมันก็จะหานอนไม่มีเสียงแล้วนะคะ
และแน่เราก็เทจิโป่มเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ เราก็ได้ตั้งเยอะแล้วลุยๆกันเลย
ครับประเด็นนี้ ม่าน แกะปีกจิโป่มกับใส่ขี้มันออก
อืม
ใส่ขี้มันออกแล้วเอามาเฮ็ดกินแบบนี้
อืม แกะปีกออก
มักทอดก็ได้นะครับมักป่นก็ได้ป่นจิโป่มก็แซ่บ
อืม
แกะปีกออกแล้วก็เอา ขี้มันออกครับ
อันนี้เราก็มาแกะ จิโป่มตาเราแกะนะทุกคน โอ้ โป่มจิโป่มแล้วก็จับอย่างนี้ แกะ อันนี้ออกปีกมันนะ แกะปีกมันออกก่อน นี่ปะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะเอาขี้มันออกตรงนี้ เนี่ยขี้มันเขียวๆเนี่ยทุกคนเห็นปะ อืม ตรงนี้เอาออก มันจะได้ไม่ขม เนี่ยพุงมัน อืม ออกเสร็จแล้วก็ ตรงตูดนะทุกคนนะ ก็จะเอาขี้ออกตรงตูด เราก็จะดึงอย่างนี้ ใช่ไหม นี่ ออกมาเลย นี่คือขี้นะทุกคน เดี๋ยวมันจะขมเราไม่ชอบนะ เราก็จะได้ จิโป่มแล้ว อืม นี่คือขี้มัน ไอ้ ได้แล้ว เราก็จะมาใส่ในนี้เลย ตอนนี้เราก็ได้ตั้งเตาแล้วนะทุกคน ตั้งเตา ย่าง เอ้ย ย่างพะนะ ก่อไฟทอดแล้วนะทุกคนนะ เตาอันเดิม ตั้ม เทน้ำมันลงไปนะครับ ใส่น้ำมันแล้วเฮา ญี่ปุ่นของเราได้เอาไปป่นใส่ปลาร้าแล้วนะทุกคนนะ ก็เลยเหลือเท่านี้
คนซื้อเขาก็หู้ดอก
นี่
เศรษฐกิจพอเพียงบ่ต้องคนหลายไว้คนมื้อหน้านำ อันนี้ทอด แล้วก็แบ่งป่นนำ
อืม
ป่นจิโป่ม นี่นี่คือป่นจิโป่ม ต้ม จิโป่ม
อืม
เราก็ทอด
โอ
โอ้โห
้
สดสดชื่นเลย สุดยอด สุดยอด อื้อหือ
อืม
ทอดจิโป่มไฟแดง คล้ายๆผักบุ้งไฟแดง จับจวดเลยครับ ไฟบึ้มเลย
บึ้มบึ้มบึ้มตึ้มเตาถ่านบ้านเฮาเลย
เตาฟืน
เตาฟืน
ไฟลักลุกบึ้มบึ้มบึ้มนี่ต่อทานอยู่
ตอนนี้ก็ได้จิโป่มทอดเสร็จแล้วนะคะ ใส่จานเรียบร้อยแล้ว นี่ จิโป่มจิโป่ม ได้แล้วเป็นตัวอย่างนี้เลยนะทุกคน โอ้ นี่ของเรานะคะ อะไรเอ่ย
จิโป่ม
แมง อีโปม
จิโป่มบ้านเฮา
ตอนนี้ตายแล้วนะคะ
โทษนะคะ
ตอนนี้ตาย
เออ
ทอดเลยครับจิโป่มครับ
อืม
นี่ครับ วิธีกินมาครับ ยัดเข้าปากเลยครับ
<laughs>
อือหือ
งำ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 
ใช่ครับ
เป็นไง เนี่ย ตาแม่ขวัญนะคะ ได้หน่อยนึง ได้นิดเดียวก็ยังดี เขาขายตัวเท่าไหร่นะพี่ทราย
ใช่
คู่ห้า
คู่ละห้านะคะทุกคน ใน
อันนี้กวนหน่อยเลยครับ
นี่
แทนแทนแทน อันนี้ก็เป็น
นี่นะ
จิโป่มนะคะเราจะมากินกับข้าวก่อน อืม แถมอันนี้ด้วยนะ ตรงนี้นะคะ นี่
เราก็กินกับมาม่า
เล่น เราก็กินเข้าปากเลยกับข้าว อ่า
เป่าเหนียว ข้าวร้อนๆนะคะ
อือหือ อ้อ
เอาไอ้นั่นออกด้วยดิ เราเราไม่ต้องกิน
อือหือ ข้าวร้อนๆใส่กันนะทุกคน
ทุกคน ทุกคนทุกคน
หอมมากเลย
เราเราไม่ต้องกินตรงขามันนะ
อืม
เนี่ย
มันจะจิ้ม
แล้วแต่ฟันดี
ใช่แล้วจะฟันดีแต่เด็กแต่เด็กหนูไม่ชอบกิน
ใช่ไหม ฮะ <laughs>
ให้ผู้ใหญ่กินดีกว่ากลัวมัน
เดี๋ยวอ่ะ เอาป้าชิมไอ้นี่หน่อยดิ
เอานี้ครับป่น
อืม
นี่ครับผมจิโป่มนะครับเนี่ย
อืม
เป็นตาแซ่บป่ะครับหน้าตาป่นจิโป่ม
ผมจิปูมจิปูมบ้านเฮา
นี่ครับ เอาข้าวเหนียว จำตุยมาเลยครับนี่ครับ
อืม
ครับ
อับ
อือหือชอบครับ
งำ
ให้ทุกคน
ชอบ
แซ่บแซ่บแซ่บ
จับอีหลี
มากินกัน นี่นะกินโอ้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 น้ำน้ำ
อืม
นี่นะเราก็กินกัน
เอาเอาก็เอาจิ้มเนี่ยเออกินก็ได้
อืม เป็นไง เป็นไง
อ๋อแซ่บ
จับยำยำยำน้ำแซ่บ
<laughs> จิปมจิปม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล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 
แต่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 ก่อนก่อนเรากินไม่เป็นนะเรากินแต่แต่ตรงขามันแต่เราไม่กินตรงนี้ตอนนี้เรารู้จักแล้วเราก็เลยกิน
จิโปมจิโปม ขามัน อืม
ถ้าทอดกรอบก็กินได้
อืมชิมมั้งสิ ชิมนี่เลย
อือข้าวร้อน
อือหือ
มาม่า
ป่น
ใครอยากกินมาบ้านเราได้เลยเด้อ
ใส่ นี่ ป่นจิโป่ม เอา ชิมเลยครับท่าน อือหือ อือหือ ป่นไปแล้วจิโป่มนะ ตามด้วยจิโป่มนะทุกคนนะ สุดยอดอ่ะ
แต่ป๊าป๊ากินทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวเหนียว
อืม
อือหือ ดังกรอบมากเลยทุกคน
กรอบ
แซ่บแซ่บแซ่บ อือหือ ตอนนี้
อ้าวตอนนี้ก็ไว้โอกาสหน้าแล้วค่อยติดตามกันใหม่นะครับเด้อ
อืม
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเด้อครับเด้อ
จ้า
คอมเมนต์ให้ในเด้อ ไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์ติดตามให้ช่องไทบ้านเฮาสบายใจพ่อเพียง
เอ๊ พ่อเวียง <laughs> บ๊ายบาย ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะทุกคน
และแซ่บหลาย
ไปแล้ว อันนี้ก็ต้มมาม่าบ้านเฮาเด้อ
มาเฮามากินน้ำกัน
อืม ปลาร้าแล้วก็จิโป่มบ้านเฮาเด้อจ้ะ อืม